เมนูบ้านๆ ภาษานครไทย มื้อนี้นำเสนอ
ครกเลย
คั่วกระแตนะคะนะ เป็นกระแตที่เราย่างไว้แล้วนะคะ เรามาตำพริกนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง โขลกไปนะคะ นี่เราใส่พริกไป 3 เม็ดนะคะ เรากลัวเผ็ด เราไม่ต้องทำเผ็ดมากนะ ผู้แก่ผู้เฒ่ากินตามเนาะ ภาษานครไทยมื้อนี้นะคะ โขลกสับไป โขลก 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 ตำ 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 เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะกันจ้า ตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันนิดหน่อยลงไป เอาพริกที่เราตำนั่นนะนะ ทีนี้เราก็มาผัด ผัดพริกนะคะ ผัดเครื่อง ผัดไป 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 ใส่เจ้ากระแตน้อยของเราลงไปนะ เจ้ากระแตน้อยของเราที่เอามาจากป่านั่นนะนะ เอามาสับ สับ สับ เอากระดูกออกไปก่อนเนาะ ไปค่ะ คั่ว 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 คั่วให้แห้ง เติมน้ำไปนิดนึงให้มันขลุกขลิก ใส่ไป เอาปรุงรสได้จ้า ใส่รสดี
อันนี้ผัก
ใส่ผงชูรส อันนี้ผักของเฮาก็มี หน่อข่าอ่อน ใบชะพลูเนาะ ผักอีตู่
ครับ
ใส่ลงไปเลยจ้า อย่าลืมใส่มะเขือพวงด้วยเด้อ ใส่บักแข้งให้หน่อย ใส่ลงไป ใส่ลงไปจ้า ผัดเข้า
ยายมานี่ก่อน เร็วๆ ยาย
คนแหน่ก่อนนิดนึง ใส่สับปะรด คนไว้ คนไป เสร็จแล้วเราก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะคะเนาะ ฝาหม้อปิดไว้รอสักพัก รอสักพัก รอสักครู่ คั่วกระแตของเรา เมนูของเราวันนี้ อื้อหือ น่ากินมากเลย เลิศที่สุดนะคะ แซ่บ